ขากันแล้ว
ไป
อ่ะ เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ถือ สองช่องครับ ช่องหนึ่ง Elephant Thailand ครับ อีกช่องหนึ่งก็ พาน้องบัวบานเรา ไปแล้วบัวบานเราไปแล้วครับ เสียงชัดภาพชัดไหมครับ
เสียงเสียงผมชัดไหมเสียงผมอ่ะ
เช็คเสียงเช็คภาพก่อนฮะ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหม
เออ
รอพ่ออยู่ฮะ
เสียงผมชัดอยู่แล้วเสียงผมผมชาร์จแบตมาเมื่อกี้
ของผมนี่ ไม่รู้เลย
บัวบาน
F เอฟ ซี ไม่บอกเลย
โอ้ยเดินตัวโก่งมาเลยโอ้โหดูทำทำปากทำปากจะร้องโอ้โห
อืม คุณปากครับ
น่าสงสารนะครับลูกชายใคร
เออ
อุ้ยแสงนี่ซ้อนเลยบอก เชือกคอ
ชัดโอเคนะฮะ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ
ของผมนะครับของผมนะครับ test ครับ test หนึ่งสองสาม
ชัดเจน ชัดเจน
เสียงภาพ
ของแท้
โอ้ยนะเบิร์ดจะได้ใส่เมียครับแท้ว่ะนะเบิร์ดอ่ะ โอ้ดูนะครับ
ของผมสองกองเนี่ยผมสองกองเนี่ยน่ะ
โอ้ โอ้ ป้าเสียเตยไหมใส่หมวกกันน็อกคือแต่ว่าเสียเตย
<laughs> อ้าว ใครร้องวะ ชื่นใจร้องนี่หว่า
ไม่ใช่อุ้มบุญ
เอาอุ้มบุญเหรอ
เสียงแล้วอุ้มบุญเมื่อเช้าพาตัวมาขึ้นอุ้มบุญละ
ข่มขืนอ๋อ มันจัดการ
ใช่ครับ เสียงชัดไหมครับผมเสียงชัดไหมฮะ
โอ้โห เดินผ่านกล้องนี้มาโผล่กล้องนั้น แม่ สุดยอดมากเลยครับน้องบัวบานผม
ฮัลโหลเอา
อ้าว ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะฮะ ตอนนี้ถ่ายทอดสดนะทั้งสองช่องทั้ง อ่า ช่องจอมแล้วก็ช่องเม็ก
เอ้ยออกอยู่เลย
<laughs> ไมค์ของผมใช้ได้อยู่เนาะ ผมไปชาร์จแบตมาใหม่นะเมื่อกี้
ไมค์ผมใช้ได้ไหมครับไมค์ผม เสียงเสียงผมชัดไหม
ชัดแจ๋ว
แจ๋วอ่ะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวพาไอ้บัวไปยืมเอ้ยไปยืมนะ
ไปใส่บัว ไปอาบน้ำครับ
ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมไม่ชื่อไหนไอ้บัว
เสียงขาดขาดหายหายพ่อเสือ
ของผมมันนะ
เออ
ฮะ บอกไปก่อนเลยเดี๋ยวก่อน
เสียงพ่อเสือ ขาดขาดหายหาย บัวบานบอกว่าชัด
ตอนกลับอ่ะ เออเออ
ชัดนะทั้งภาพและเสียง
เสียงผมหายอีกแล้วนะ
ช่องนี้ชัดกว่าโอ้ยช่องนี้เน็ตเน็ตพันเก้าครับช่องนี้
ยากพี่น้องบ่ต้องบ่ยัง บ่ต้องยังนะพี่น้องเอ้ยอยากจะน้ำเน็ต
อืม ช่องผมเน็ตพันเก้าช่องสิงเสียงดัง ฟังชัดกว่าช่องเสือ
ช่องเสือดังไหม
เหมือนเหมือนกับมาถ่ายทอดสดสองช่องเพื่อประลองไมค์กันยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เสียงชัดค่ะเขาบอกว่าเสียงชัดนะของช่องพ่อเสือน่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะพูดดังๆนะ เอฟ ซี
อืมทำไมช่องพ่อเสือมีคนดูกว่าเยอะกว่าช่องพ่อสิงห์วะ
ไม่ไหว ดูเท่าไหร่แล้วครับคนดูเท่าไหร่แล้ว
<laughs> ของคุณ ของคุณสี่ร้อย
โอ้โหสี่ร้อย
ของผมหกสิบ <laughs> แม่แสดงว่ามีคนไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้เนี่ย
ไปทางใดนี่
อืม
อ๋อเราจะไปลัดไอ้บัวครับ
อืม
โอ้ย
มาถ่ายทอดสดเช็คเรตติ้งอ๋อ ใช่ครับผม
ใครใครบัวมาดูโอ้โห
เอาไอ้บัวร้องแล้ว
บัวเราหาพ่อแล้ว
เออ ไอ้บัวร้องแล้วครับ ไอ้บัวร้องแล้ว หุยยังไงไอ้บัวเอ้าทำไมไอ้บัว มันตัวตรงเลยอะ สมชายไปไหนเขาบอกวันนี้สมชายมาเล่นน้ำครับ
เอาลงลงลง
เออ ทำไมไอ้บัวมันตัวโตไวเหลือเกินอุ้ยไอ้ชื่อก็ร้องครับ ไอ้ชื่อร้องหาไอ้บัว
ชื่อร้อง ยังลูกเป็นยังละ
เออ
เป็นยังละอืม
บัวบานคือห้องอะอย่างเงี้ย
ไอ้ว่าลูกไอ้ว่าลาไอ้ว่าน้อง
น้องชื่นใจถามทำไมบัวบานร้อง
นี่โอ้ไอ้ไอ้หลงขาสั้นมีตรงมีตังอะไรมาหมดนะครับโอ้โหดูปุ๊บปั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 ๊บ
ดูครับไอ้ใครมาวะเนี่ย ฮะ อันนี้คือบัวบานเวอร์ชันใหญ่นะครับ
ให้บัวบานสตาร์ทติดครับเครื่องติดสตาร์ทติดง่าย
อืม อันนี้บัวบานเวอร์ชันใหญ่นะ
ไหนชื่นอู้นื่นชื่นอยู่บ้านดาว
ชื่ออยู่บ้านน้องดาวนะครับ
คาสีเขียวครับ
มาแล้ว
ป้าบัวบานบ้านนี่
ได้ยินเสียง
ดูหน้า
น้องร้องหาแล้ว
หน้าแบบยุ่ยๆแต่บัวปากห้อย
ใช่ครับ ดูดูดูเสือดูไอ้ชื่นทำหน้าว่ะท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะทำหน้าเสมอลืมอยู่
โอ้ยชื่นอยากเล่นนะ
อืม บัวบาน ฮะ ใหญ่เท่ากันเด้อ
นี่
<laughs> กลัวนะฮะกลัว
เท่ากันนี่บัวไม่สนใครนะ ทำตัวโกงมาแล้วด้วย เอฟ ซี
บอกกล้า
เออยกลง
ไม่อยากเล่นน้ำมันหนาว มันหนาว ป่าเลยไม่อยากเล่นมันหนาวแห้ง
ไหน
เดี๋ยวผมขอสลับไมค์ไว้ข้างในคอก่อนนะครับ
อยากเดี๋ยวเมียสุดคลิปแต่บัวนี่
เสือใส่ไม้ไอนะ
เอาเหรอ
เอาไว้ข้างเอาไว้คอข้างในไหม
เป็นยัง
ลมมันถือเดีย วันนี้มาทำอาหารกินด้วยกันสองคนฮะ
เอาน่ารักจังเลย
ผมซ่อนไม้ไว้ข้างในนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ถูกเสียงลม อ่ะเรามานั่งรับชมฮะน้องบัวบาน take a shower ครับ play เล่นนะเขาว่านะภาษาอังกฤษนะ play water นะฮะ อ่า มาดูน้องบัวบาน play water แม่ร้องดีเหลือเกินนะฮะ มันหนาวมันหนาว ไม่อยากเล่นน้ำมันหนาว พอสิงหลาไม่อยากเล่นน้ำมันหนาว องครักษ์รักษาบัวบานลงน้ำก่อนใช่ครับ อ้าว
ไปแล้วลูก
ไม่อยากเล่น
ต้องให้ควานเหรียญน้ำขับประกวน นี่สนุกมั้ง
<laughs> ต้องให้คนเล่นน้ำน้ำ
หมอ
อืม
ก็อยากลงคนเดียวดักมัน
เออมันหนาว
เอาถอยถอยถอย
มันหนาวแห้ง
อืมลงไปปึ๊บ หมดเลย
เถียงเก่งนะครับเขาบอกบัวบานเถียงเก่ง
อืม
ไม่มีเพื่อนเล่นฮะใช่ครับ ต้องควานมาเล่นด้วยฮะ
ลงมาลูกโอ้ย ควานโชว์ความเซ็กซี่ครับ
บอมีหมูเล่น
นี่ฮะ ว่าจะลงไปเล่นน้ำกับบัวบาน ไปพี่
สามรอบแล้วมัน
สามรอบแล้ว
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย โอ้ย
เออโอ้มีแห้งหลาย โอ้ยถึกใจข่อยแห้ง มีคนเล่นน้ำนี่แหละ สิ่งที่บัวบานต้องการ หา หาคนเล่นน้ำ โอ้โหมิด
เรียนมาว่างระเบิดอะไรวะ
โอ้
หาย
โอ้หายโอ้ย
ทิ้งทิ้งให้ดูได้ทิ้ง
โอ้ ช่องน้องสิงชัดมาก
ถ้าดูในห้องมีโทรศัพท์
อะไร อ้าวโทรศัพท์ไปไทยวะ
จริงไม่กล้าลงเล่นคนเดียว ออกไปครับ
ดมขี่ก่อนก็ขี่แมวนี่ว่า
ยังไงก็จะมี ที่หอ
โอ้น้ำจะได้เย็นเถอะ
ความบอกว่าน้ำเย็น
น้ำเย็น อ่ะเสือ เสือ
ไม่แห้งหลายครับ
เสือสุกิบัตุลงไป
รหัสเรียงเหรอ
ตัว L ช่องนี้ชัดมาก ถ้าช่องนี้ชัดก็หนีไปช่องนี้เด้อ
ตอนนี้ก็ชัดนะครับ
พูดเป็นเล่น Speak in play อะไรนะ Speak in play พูดเป็นเล่นเหรอ ควานกับขาว คนขาวมากครับ ควานช้างผมคนนี้คนขาว
บัว
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าเอ้าไอ้บัวจากที่มาเล่นนี่
โอ้มาเรียนแห้งเหรอวะ
เออ
มีตังมีตังมีตังเรียบร้อยครับมีตัง
แอบนายมาดูบัว โอ้ พ่อเสือถ่ายรูปไป
ผมผมครับ
หล่อด้วย
คือชายกับ
เออเอาเอาเอาลงเอาลง เอาลงเอาลง
คือ
เออ โอ้พอบอกว่าช่องนี้ชัดมากเนี่ยคนแห่มาดูช่องนี้หมดแล้วมั้งนี่
ชัดอยู่ช่องช่องผมเลย
ภาพชัดเสียงชัดดังดีเออต้องช่องบัวบานแฟมิลี
ช่องผมเสีย่งชัดภาพชัดนะครับตอนนี้
ไข่เจียวข่าวจั่วเลย
อยากเห็น
มามานี่มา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 
เอาเอาเอา หนีแล้ว ไอ้บัวหนีแล้วครับ
บัว
มานี่มา
เขาบอกว่าไข่เจียวขาวจั่วเลย
ไข่อะไรครับ ไข่เจียว
ผมก็ไม่รู้เขาว่าไข่เจียวขาวจั่วเลย
ไข่เจียวขาวจั๊วะพะนะแมนบ่ล่ะ
หมุนเบยแหม่พอพูดปุ๊บว่าหมุนเบย
อืม
บัวบานขาวจั๊ว พี่เจียวระวังขานะ
ไข่ที่ดำละเกิดมาก
เอาถอยถอยถอย
บัว
อ้าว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 มันจะมาแท่งพอเลยเดี๋ยววะนี่
แข้งแข้ง แข้ง
อู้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 
โอ้โหโอ้โห
เออเมื่อกี้ใครไม่อยากเล่นนะ
เจน
ไอ้นี่นะครับไอ้บัวครับไม่อยากเล่นเมื่อกี้
ระดับ ใช่ครับ
เออ
ก็ปรับเอาใช่
งานดีจริงๆโอ้โห
ใช่
เอฟซี
โอ้ยดูฟัน ค่อย ค่อย
สรุปแล้วมาดูช้างเล่นน้ำหรือมาดูคนเล่นน้ำเออ
แต่เสียงเบาตั้งแต่ใช้ไมค์
เออ ชัดไม่หมุน
โอ้เย็นเสียงก็ดังอยู่นะครับผมว่านะ
บัวบัวง่าดู
พาพ่อไปเล่นด้วยลูก
ไมค์มันก็
อู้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 
กันลมนะ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับเล่นแรงครับ
พอพอมันเปิดมันก็ชัดอยู่ต้องต้องเร่งเสียงเอานะ
อ่า เออเออเออ
อ่า
เอาเอาถอยถอยไปแล้วครับถอยไปหาควานแล้วโอ้
เอ้ย โอ้ยมิดก่อน
ย
หายโต
เออหายตัวครับ
บัวบานหายโต่
แม งานดีจริงๆ
งาน
ถือใจ เอฟ ซี โอ้โห
โอ้โหเต็มที่เลยบัว
เออ ดูบัวไงกำไรคือควานแหม่ท่านผู้ชม
อ๋อ
แอบมาดูโอ้ชายบัวน่ารักน่าเอ็นดู
ขอคอแดงนี่เด็ดมากเลย
จ้างควานคุ้มเลย ช้างดำควานขาวโบ๊ะ
เสียงน้ำเสียงอะไรได้ยินไหม เอฟ ซี
ให้เสือเล่นด้วยสิ โอ้ไอซีโอครับแต่งชุดมาเต็มครับ
โอ้ย
เออเล่นไม่ได้ครับของจะพัง
อุปกรณ์ อุปกรณ์เยอะครับในนี้
ก่อนเยอะช่วงนี้ทั้งไม้กันสั่นมือถือนะครับสองเครื่องก็ว่า
อืม
ช่วงนี้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เฟซบุ๊กมีเอ้ยยูทูบมีปัญหา
เออมานี่กับมา เฮ้ยเอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย พ่อสิงห์ลงด้วยสิโอ้ผมไม่ลงหรอกครับ
แดงดำตัดกันงามเหลี่ยมพนักงาน
อืม แดงดำตัดกำงามเดียม
อือ บัวบาน
โอ้โหดูน้องวัวเรา
ปอกคอไม่แดงไม่แรงพอ
เฮ้ยปอกคอไม่แดงไม่แรงพอ
เฮ้ยโอ้โหดู นี่นี่ นี่ นี่ ปึ๊บปึ๊บดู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 ปึ๊บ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 โอ้โห
โอ้โห
ต้องระวังด้วยนะครับผมโดนวัวเตะอยู่ด้วย เออ มีงานแน่นอน
งานน้อยๆเขาว่า
ตัวดำหล่อดำ ตัว
ไม่เอาชื่นมาเล่นโอ้โหชื่นนี่ขอแค่ให้เราขึ้นนะฮะ ถ้าขึ้นได้ก็อย่างว่านะครับช้างอินเดียปอกคอแดง
ไม่น่า
เจ้าไอ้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 เจ้า แม่
เอ้าเฮ้ยจมน้ำไหม
เออคนจะจมน้ำแล้ว
เล็กน้ำเล็ก บัวบานโอ้โหดูดูดูโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหดูดูบักขี้ดื้อเรา
โอ้โหลึกเลย
โอ้โหคนจะจมน้ำ <laughs> คนจะจมน้ำนะครับ โอ้ดูถอยมาแล้วโอ้ถอยถอย
น้ำมากครับ
ถอยตามคน คนจะจมน้ำแล้วหนีก่อน
กับเจอพี่เชียร์นะบัวโอ้
<laughs>
น้ำลึกหมด
น้ำลึกมากนะครับ
น้ำลึกนะครับ
อืม ตอนนี้ครับเราไลฟ์สดอยู่ในอ่า
ดูดู
เฟซบุ๊ค แล้วก็
บัวอยากเล่นกับพี่เจียวนะ
YouTube นะฮะท่านผู้ชม
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อาจจะอยากเล่นครับอยากให้เขาขึ้นอ่ะ เอออาจจะ ขอบพระคุณห้าสิบดาวนะฮะใน Facebook นะท่านผู้ชมท่านใดนะครับอยากส่งดาวสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ครับ
เราไม่ห่วงบัวเราห่วงจริง
อ่ะ โอ้โห โอ้ตายตายตาย ตายแล้วเนาะโอ
บัวก็อ้ยากแกล้งนะครับ
ย เริ่มเล่นแรงนะครับ
คือเขาไม่มีอะไรหรอกนะ
อันนี้เริ่มเล่นแรงแล้ว เออเริ่มเล่นแรงแล้ว
เออ
อืม
มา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 นี่
อ้าว
เห็นกูอลีแล้ว
ไปแล้วครับ
ไปแล้ว
เห็นกูอลีแล้ว
ฮะ เห็นคู่อริมาอ๋อโอ้ย
ถึงแล้วบอกอุ้ย
ถึงหรือยัง
มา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 
ไปลูกถอย
ถอยไปแล้วถอยไปเร็ว
มาแล้วมา
ไปลูกถอย
ถอยไปบักลา
มามา
มันมาดมขี่แม่คอยก็นี่
มาแล้วมา
เอฟ ซี เริ่มไม่สนช้างแล้วครับ เอฟ ซี บอก
มาแล้วมา
เอาลูกไป เออ
ต้องระวังนะครับต้องระวัง
ต้องสีเสียงดัง
ช้างดำควานขาวแน่
จับไม่สีเสียงดังกว่าผม
สวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับขอบพระคุณทุกไลค์นะครับทุก Subscribe ทุกแชร์นะครับแล้วก็ทุกดาวด้วยครับผม
อยากเล่นแล้วพ่อ
ขอบพระคุณนะฮะคุณ อ่า อะไรเนี่ย เอ อาร์ นะฮะหนึ่งร้อยดาวขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณสี่สิบห้าดาวครับผม โอ้โห เล่นกันอย่างสนุกสนานเมามันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวมาดูว่าน้องชื่นใจเราเนี่ย จะเป็นยังไงโอ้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  เคยเคยถือสร้างทับใต้น้ำบ่
ฮะ
เคยถือสร้างทับใต้น้ำบ่
ก็แต่กัดขา
สร้างกัดขา
กัดขาแล้วก็มุดลง
เอ้ากัดขาตัวน่ะ เฮ็ดจังได๋ฮะนี่
ป้าน้อง
ช้างกัดขานะครับ ช้างกัดขาน้องเจียวครับแล้วก็ดึงลงน้ำ นะฮะอันตรายนะครับช้างเขาเองบอกนึกว่าช้างผู้อื่น
สั่งผู้อื่น
อ๋อช้างผู้อื่น โอ้โดนแล้วครับโดนหนึ่งดอกไปแล้ว ดูสองช่องเลย
เออ
ช้างเล่นน้ำอันตรายครับแต่ถ้าเจ๊ไพบูลย์เนี่ยผมจะไม่ให้ใครลงไปเล่นน้ำด้วยเด็ดขาดเลยเพราะว่า อ่ากลัวนะฮะกลัวว่าจะโดนเจ๊ไพบูลย์ทำ ช่องเสืออยู่ดีๆก็ตัดพนะ ช่องบักเสือนี่ปัญหาเหลือเกินนะ
โอ้ ยมีแห้งละ
ขอบพระคุณทุกๆดาวนะที่ส่งมาให้น้องบัวบานเด้อนะครับท่านใดอยากส่งดาวเข้ามาดูใน
มาปิดกับเสียงผม
เฟซบุ๊ก ก็ได้นะจ๊ะ
โอ้ เบื้องหลังเบื้องหลังเบื้องหลังหนุน
นี่ ขอบพระคุณทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า ดาวนะจ๊ะ
บัวบัวบัวเอากัดดิ รอดิ
อืมเอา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 ถอยอีกแล้ว
ไม่จะถอยมาโอ้ยบักเบิ้ลนี่ไหม
มันหยอกคนเดิมมัวนี่
ลึกอยู่เว้ยโอ้ ได้บัว
ไอ้บัวหยอกคนนะฮะ อืม ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจ
เต็มแล้ว
เออ เครื่องนอกแล้วโอ้ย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 เอามาดูครับมาดูขึ้นช้างแล้ว วางทำตกครับ ตกไม่ตกตกไม่ตก โอ้ยพี่น้องโอ้ย นะครับ ใช่ว่า จะเลี้ยงง่ายนะฮะบังคับง่าย
โอ้ย
ช่องน้องสิงห์ชัดเจ๋วตลอดโอ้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  โอ้โอ้โอ้ น็อกน็อก โอ้โห
พูดน้ำบ่บัวฮะ
อะไรนะ
มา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 
จับพี่เจียวนะบัวทับพี่เจียวแหมผมรู้สึกว่าตอนนี้ บัวบานจะจะดูเป็นพระรองนะฮะ พระเอกของเราก็คือ เสื้อขาวนะฮะ คนขาวๆนะเป็นพระเอก
เอออย่าถอยหลังวะ
ถอยหลัง <laughs> ถอยหลังเหยียบคนเลยดิ อืม โอ้โหควานมีรอยสักพร้อม ข้างหลังสักอะไร
ครับ
สักอะไร
มังกรงา
มังกร
มังกรไตขึ้น
<laughs> มังกร มังกรโตขึ้น มังกรโตขึ้นนะฮะควานช้างผมบอกว่ามังกรโตขึ้น ไลฟ์พร้อมกัน โอ้โอ้หงายท้อง อืม ให้พ่อเสืออาบน้ำกับบัวโอ้อย่าหวังเลยนะไอเสือเนี่ย
โอ้หนาว
หนาว เออถูหลังถูหลัง
เออขาไหม
อืม คือมี คู่อริครับมานั่งไกลๆเรานั่งใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวช้างจะวิ่งใส่ เออ นี่ดูไอ้ดูพี่เสือเรานะครับ โอ้โห ช่องนี้ขาวสว่างแม่ ถ้าช่องนี้ขาวสว่างก็มารับชมช่องนี้บ่อยๆเด้อท่านผู้ชมเด้อไลฟ์สดเสร็จปุ๊บเนี่ยกดแชร์ให้เลย นะฮะกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดส่งดาวให้เลย นะครับเป็นกำลังใจให้น้องบัวบานทั้งหน่อย
บัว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 
เออ เออคนหายบัว อุ้ยบัวตกใจอุ้ยบัวตื่น <laughs> ปึ๊บเฮ้ยบัวตกใจ <laughs> เออ บัวตกใจครับ
หมุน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 
ไปแล้ว ไปแล้วบัวไปแล้ว สาวๆอยากกินควานพันนะ สาวๆอยากกินควานถอยถอยถอย
พอได้อยู่
อันนี้ตัวเล็กนะฮะถ้า
ดูครับ
ตัวใหญ่กว่านี้เนี่ยคือจะให้หลุดจากหลังไม่ได้เลยนะครับอุ้ยอ้าวควานมุดน้ำหาย
โอ้ยข่อยน่ะมีโซ่ตามข่อยด
เออคือบัวบานก็มองเรื่อยๆอยู่นะเอ๊ะควานไปไหนว่า
ิ
เอ๊ะควานข่อยไปใส่ว่าเห็นจังไหนควานข่อยหายนี่เนาะจังไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ยควานข่อยขึ้นมาขาวกระดอกกระเดียแท้ เอฟ ซี พากันเหม็นนี่โอ้ยบ่เกรงใจบัวบานเลย
บัวบัวมันลึกบัวมันลึก
เรทสิบแปดบวกนั่นเจียว
มันลึกมันลึก
เริ่มเล่นน้ำลึกกันแล้วฮะ อืม พรมน้ำมนต์หน่อยบัว โอ้แม่ตอนนี้เขาไม่ได้ดูบัวแล้ว เขาดูควาน
บัวมันลึก บัวมันลึก
เขาดูควานนะครับเขาดูควานกัน อืม
บ่ได้ยักเทียนี่
ที่หลังเนี่ยผมผมไม่ต้องพาช้างมาเล่นน้ำแล้ว พาพาไข่เจียวมาเล่นน้ำดีกว่า <laughs> ก็บอกว่าไข่เจียวขาวมากโอ้โห นี่พูดไปอย่างนี้เนี่ยสองแง่สองง่ามท่านผู้ชม
มามามาเฮ้ย
ครับมาแล้วครับ บัวครับ
อ่ะกูหลีกมาแล้วมานี่มานี่มานี่
คู่อริมาแล้ว
มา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 
คู่อริมาเนี่ยขึ้นไปทันทีเลยนะฮะคุณคู่อริคือเสื้อขาวๆนะครับ
เฮ็ดบ่ได้
เจอกันไม่ได้ครับ
เฮ็ดเก่งแล้ว
เออ ขอ เอฟ ซี ควานเจียวได้บ่อได้ครับผมได้ครับ เอออุ้ยอยู่ใกล้บัวหรือเปล่าดำกับขาว
ไงควานเสือไปวัดไง
ผู้บ่าวหนาวบ่จ้า
โอ้เข้าใจ
หนาวครับหนาว
เฮา
เจียวบอกว่าหนาวมากสิบแปดบวกไม่น่าจะเป็นเจียวนะน่าจะเป็น เอฟ ซี
ตัก
ถูกต้องครับผม
ตักน้ำตัก เขามาสำรวจช้าง
บุญภาวาสนาส่ง
ไว้เรียกช่วย
บัวเจียว
โอ้มีงานมีอะไรให้ไปช่วย
หรือว่าช้างทำอะไรเป็นบ้างอะไรอย่างนี้
โอ้นึกว่าเขาจะ
พี่เจียวหายแล้วบัว
โอ้
อืม โอ้โหเป่า ขอบพระคุณนะฮะคุณอาอายนะฮะเจ็ดสิบดาว
ช้างไปเยอะไหมครับ
ท่านใดอยากส่งดาวนะครับ move on เข้าไปดูได้ในที่อู้ใครจะส่งให้ดาวเยอะเยอะมากเลยนะ กราบงามๆเลยอ่านชื่อไม่ทันพอดีไลฟ์สดสองมือฮะ ช่องบัวชัดเจนเสียงดัง ขอบพระคุณครับ เห็นบัวบานหายดีแล้ว กระชื่นใจจริงๆ
ถ้าผมชัด ผมอะก็ชัด ช่องผมนี่ไม่เป็นไรนะครับ
ใครอะไรเครื่องใหม่มั้ง
อ่ะ
แต่ก็ชัด
ไม่ไปแล้วครับ ช่องผมไม่ไปแล้วควาญเสือ
ไม่ได้ใช้แบตหรือเปล่า
น่าจะแบตไม่เต็มนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ไปไปชาร์จแบตมาอะไรเงี้ย
ที
อ่า
ขาดครับ
ชัดช็อตไมค์ห้างนะขอบพระคุณ หนึ่งพันสองร้อย ท่านในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก นะฮะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กับน้องบัวบานนะคะแล้วก็ขอบพระคุณ เก้าร้อย กว่า user ใน
ที่เรื่องเลย
อ่า YouTube ครับ YouTube เยอะเยอะเยอะมาเป็นกำลังใจให้น้องบัวบานนะครับกับควานไข่เจียวครับเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขกันนะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะเปิดโปรแกรมครับเล่นน้ำกับช้างพร้อมกับควานไข่เจียวเอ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 ียวอู้ใครนี่
กี่ช่องครับเดี๋ยวนี้ช่องควันสิง
คุณตุ๊กตาโอ้ขอบพระคุณมากครับคุณตุ๊กตา
ช่องครับ
ดูครับ ดูครับ
ช่องควันสิงกี่ช่องสองช่องโอ้โห
โอ้ขอบพระคุณมากครับคุณอะไรมีทาอะไรนะของผมสองช่องครับ
ไลฟ์สุดเหลือกับอะไรครับผม
ไลฟ์สดกับ Facebook ฮะ
โอ้สองช่อง
บัวบาน
แฟนเพจ Facebook ฮะท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์เสื้อผ้านะฮะกระเป๋าหมวกนะฮะในแฟนเพจ
เลยครับผม
Facebook ทักเข้ามาในเอ้าควานหายตายแล้วโอ๊ยตกใจ
ว้าวรถไฟ
<laughs> ตกใจสามารถเข้าทักเข้าไปได้ในเพจ Facebook นะฮะท่านใดดู
ครับ
ตัวใหญ่ครับ
Facebook อยู่อุดหนุน
เดี๋ยวเล็ก
เสื้อผ้ากระเป๋าหมวกน้องบัวบานด้วยครับกระเป๋า ELEPHANT Thailand หมวก
เจอไหม
ELEPHANT Thailand เสื้อ ELEPHANT Thailand นะฮะ
เฮ้ย ตกใจ
ขอบพระคุณคุณตัวเล็กครับขอบพระคุณคุณรุ้งครับ
เดี๋ยว
เอฟ ซี บอกว่าสิงจมยังครับว่า
ฮะ
เอฟ ซี ว่าสิงจมยังครับว่า
ขายของขายของ <laughs> ขายของน้ำ
กันขายของครับ
เออช่วงนี้ต้องหาเงินเยอะครับช่วยช้างเขาก่อน
บัวมัน
เสียงชัด สวัสดีครับพี่สิงห์สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะสวัสดีท่านที่กดแชร์ให้ท่านที่ส่งดาวให้ท่านที่กดไลค์ให้ท่านที่ส่งหัวใจให้น้องบัวบาน
เสือจังมือแล้วมาเล่นน้ำนี่
มือเดียวมือเดียว
โอ้กำลัง
ชัดจ้า
มือเดียวตีนี่
ใช่ครับ
กี่วันแล้วที่ได้มาเล่นน้ำครับ
ขอบพระคุณห้าร้อยดาวครับ
ก็วันเดียวครับ
วันเดียวแสดงว่ามาเล่นทุกวันอย่างนั้น
คุณยาดารัน ยาดารุณ
ครับนานๆมาครั้งนะ
ขออภัยที่อ่านชื่อผิดเด้อ
นานๆมาครั้งโอ้
ภาพเสียงคมชัดจากญี่ปุ่นขอบคุณมากครับท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างบัวบานกับควานใครขาวกว่ากัน
เสือครับเสือ
นะฮะ
เสือเสือขาวกว่าอุ้ย
ท่านคิดว่าใครขาวกว่ากันนะขอเสียงหน่อยขอซาวเสียงนะครับใครขาวกว่ากัน
เสือขาว
รอทั้งช้างรอทั้งคนควานค่ะ
ครับผม
แหมพูดอย่างนี้ไม่รักษาน้ำใจน้องบัวบานเอาเสียเลย
ที่ชอบกันเลยครับผมทุกเชือกครับผม
เขาไปดูช่องไหนเรียน
มา เฮ้ยบัวมาละมาเออเล่นผู้เดียวโหลด
ขอบพระคุณเจ็ดสิบห้าดาวครับผม
ครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณ
อ่านะฮะเฉลยแล้วก็คือบัวบานขาวสุดครับเพราะว่างาขาวกว่า <laughs> แหมจะบอกว่าควานได้ไงอย่างเงี้ยน้องบัวบานเสียใจแย่เลยขอบพระคุณ
บัวบานเหยียบน้ำ
ดาวนะฮะทุกดาวอุ้ยไปแล้วช้างผม
โอ้
โอ้หายไปเลยมิด มิดจัดเลยช้างผม
เฮ้ยอุ้ย
เออ อุ้ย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 มาแล้วมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับเอาแล้วโอ้โห
เฮ้ย
โอ้เลยครับผมดูครับ
วิ่งมาแล้ว อุ้ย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 
หา
อุ้ยเร็ว
อุ้ยมุดไป
ควานครับ
เกินโอ้โห
แล้วมุดไปแล้วมุดไปแล้วมุดไปแล้ว
ขึ้นเร็วเถอะวะ
เบรกเบรกเบรกบ่ <laughs> เบรกกันเด้อเบรกกันเด้อ
เบรกเบรกอยู่ป๊าด วิ่งในน้ำอย่างไวอ่ะ
เออบัวบานขาวครับบัวบานขาว
หลัง เจียว
นะฮะขาวทั้งงานแล้วก็ขาวไปหมดนะพี่น้อง
ว่าช่องปารินชัดกว่าช่องใหญ่กว่า
มุดน้ำแทง
ช่องผมชัดมากกว่า
เอองาเด้องา
คอมเมนต์ว่าช่องผมชัดมาก
ทริปเล่นน้ำ
ไหน
เอฟ ซี คงจองเยอะใช่ฮะเออเปิดจองเลยนะฮะคนละเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
เออ เปิดรอบนี้เก้าสิบเก้าบาท
ผมว่า โอ้โหคนคงจะเยอะน่าดูนะครับมาเล่นน้ำกับช้างกับควานเจียวนะฮะ
ครับดูเช็คเดียวครับผม
เออรอบละเก้าสิบเก้าบาทนะครับไม่เอาเยอะฮะ
หนาวเลยครับ ควานก็สงสารเหมือนกัน
เออ
หนาวเหมือนกันนะครับผม
หนาวเหมือนกัน
หนาวทั้งคนช้างครับ
จองเล่นกับควานมาเด้อมาเด้อใครอยากมานี่
แต่ช้างไม่ค่อยจะหนาวครับแต่ควานจะหนาวกว่าครับ
เฮียเฮีย
เออปีใหม่นี้นะครับมีโปรแกรมอยู่ จองสักสิบรอบแม่สิบรอบก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดไป ดูบัวบานจะมาไล่แทงควานเลยแล้วครับ โอ้โห
ควานจะมาหาผมครับ
เออ
แต่ควานเรียกไว้นะครับผม
โอ้ ใครส่งยา โหส่งดาวให้บัวบานเยอะมากเลยขอบพระคุณ เอฟซีนะครับที่ส่งดาวให้น้องบัวบานเยอะๆขอบพระคุณมากๆเลย
พอยังบัวพอยัง
กูบอกว่ายังไม่พอครับ
นะครับ
โอ้
คลิปนี้
บัวบานจะ
เดินมาหาผมนะครับผมนะครับ
เอ่อเล่นน้ำโชว์นะฮะ
มันว่า
แล้วก็ท่านใดอยากเอ่อ
เออชัดแจ๋ว
เล่นน้ำกับควานนะครับมีโปรแกรมเนี่ย เมื่อกี้เก้าสิบเก้าบาทขึ้นแล้วนะครับพอดีคนสมัครเยอะนะครับตาม demand supply อุปทานนะครับเมื่อมีคนต้องการมากเราจะขึ้นราคาครับ
ใหญ่ก็
เป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ข้างนะครับ
บาทนะพี่น้องใครอยากมาจองได้เลย
เป็นห่วงนะครับผม
จากเก้าสิบเก้าบาทเมื่อกี้คนเยอะจัดนะฮะคนเยอะมากก็เลยปรับราคา
เล่นงานครับ
เออไม่ถ่ายช้างแล้วไปถ่ายคนดีกว่า
ต่อน้ำใส่ควานสิงห์เลย
นี่ฮะ
ดูบ้านต่อดิ
เอ อควานช้างของเรา
โอ้ไม่กล้าเป่าครับเป่าเป่าใส่ควานสิงห์
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จองนะ แม่คุณสุดาจองเลยเหรอ
กล้าต่อครับผม
ที่น่ารักมากครับ
อืม
ที่บัวบานได้เล่นน้ำในรอบหลาย
ถ่ายรูปทำปฏิทินเลย
ภาพหาดูยากเลย
ราคาขึ้นไวกว่าทองอีกใช่ครับ ปรับราคาเกินหน้าเกินตา อ้าวก็ต้องตามอุปสงค์อุปทานนะพี่น้อง ถามแบมด้วยนะฮะแบมไม่ต้องถามครับเจียวถามเจียวก็พอ อ้าว ไอ้บัวบานเนี่ยเล่นน้ำไม่เลิกเลยราคาพุ่งอย่างไวครับใช่ครับเหมือนบิตคอยน์ครับ เมื่อมีความต้องการมากราคาพุ่งอย่างไวเลยบิตคอยน์สิงเป็นนายหน้าขาโหด
ครับ
ใช่ครับ
น้องหมาก็มานะครับ
อืม
มาเข้ามาแล้วมาจุ่มไป
ประมูลดีกว่าเล่นกับควานเจียวความสุข
อืม เอฟซีเนาะ
เปิด member เลย
ขึ้นใจเนาะ
ไอ้เสือ member คืออะไรวะ
ฮะ
member คืออะไร
ก็สมัคร member ไง
ใน YouTube อะเหรอ
เออ
อ๋อ
เออเตะเตะกล้องเลยเออ
พ่อค้ามาแฮง
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้
พ่อมีโปรคนละครึ่งเปล่า
ทุกท่านครับ
มีฮะ มีโปรคนละครึ่งครับ
ก็หยุดไลฟ์สดกันเพียงแค่
ใครมาตอนนี้ฮะเพียงแค่
ก็ รับชม
ท่านละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ เล่นน้ำกับควานเจียวแล้วก็น้องบัวบานครับ เพียงแค่ท่านละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะฮะ โปรคนละครึ่งนะ โปรคนละครึ่ง อ่า
ไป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 มาแล้ว
เมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่ เมื่อกี้คนละ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฮะ ตอนนี้โปรคนละครึ่งครับ
เอาคืนคืนคืนเอาควาเลนควาเลน
อ้าว ควานเลนหนีเด้อ ควานเลนขึ้นแล้ว โอ้โห ขาวมากไอ้ช้างผม งา น้องสิงห์ทำปฏิทิน
ไปไป
อ้าว นะฮะ ส่งกำลังใจให้น้องบัวบานนะครับเป็น
ว่า สร้างว่าหนาวแล้วฟ้าหนาว
กำลังใจนะครับ เป็นยอดไลค์นะครับ เป็นหัวใจนะครับ เป็นดาวครับท่านผู้ชม เออ
ของเราเลยเนาะ
มันหมาหน่อยบัวบาน
บัวมา
ศิลปะเป็น
อ้าวบ่อยากขึ้นอีก ขายเก่ง ขายเก่งครับท่านใดสนใจเสื้อผ้านะครับ
ไข่
ทักมาใน เฟซบุ๊ก เลยตอนนี้นะครับ คนดู เฟซบุ๊ก เยอะมากเลย เออ มี มีคนละครึ่งไหม ไม่มีนะครับ คนละครึ่งผมไม่มีเด้อ คนละครึ่งตอนนี้ให้ ยี่สิบ บาทครับ ถ้าท่านใดมาตอนนี้ทันนะครับ ให้เลยครับ โปรแกรม ยี่สิบ บาท เอาบนนี้อีก ไอ้บัวไม่อยากไปครับพี่น้อง เออ
มามามา
เอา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 มีหมาด้วย เอา ไอ้บัวอยากเล่นน้ำต่ออ่ะ ยาดารัต โอ้โห กี่ดาวเนี่ยนะครับ เป็นพันสองพันแล้วมั้งเนี่ย
บัว บัว อันนี้ดิ
ทำปฏิทินคารอรอนะครับ
มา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 
เอาชื่นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเอาชื่นมาอยู่ฮะด้วยครับ เพราะว่า ไม่ให้ควานขึ้นนะ ไอ้ชื่นเนี่ยมันฉลาดนะ เกเรประเทศเยอรมันได้ดูชัดมาก ใช่ครับ ทาง YouTube มันก็อย่างว่านะครับ ว่า YouTube หมุนแล้วนะฮะ ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทาง YouTube ใครอยากดูต่อมาต่อทาง Facebook เด้อ
สวัสดีครับ